สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Ozone OK เลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาท่องเที่ยวอะไรนะคะ แต่วันนี้มากินส้มตำกันจ้า รับบทเป็นคุณหนูอีสานหนึ่งวัน ก็จะเป็นส้มตำที่ไม่มีที่มีแต่มะละกอแล้วก็น้ำอะไรไม่มีไม่มีมะเขือเทศแต่ว่าตอนแรกก็ใส่อยู่แล้วก็เขียนทิ้งมากินกันเลยอืมฝีมือตัวเองอร่อยมากอร่อยมากฝีมือตัวเองน้ำหยดอือหืออร่อยมากค่ะทุกคนอร่อยมากเอาแต่เส้นเลยอ่ะกินคู่กับผัดไทยนะคะแต่ว่าปวดท้องเดี๋ยวปวดท้องอาวุธของเราในวันนี้นั่นก็คือมาจิ้มฟันอืมอร่อย
I just wanna make something.
อืมมันอร่อยมากค่ะทุกคนกรอบมากนี่นะคะแตงกวาต้องมีแตงกวากินส้มตำก็ต้องมีผักนะคะทุกคนเอาโปะอย่างนี้นะคะอืมอืมตับนัวโชดิตอร่อยมากค่ะก็จะเยี่ยมกินคู่กับผักอร่อย แกะยาก ข้าวส้มตำอยู่นี่ อร่อย คู่กับผัดไทยนะคะ ไทย อร่อยมาก เรียบเรียบ เฮ้ย ผัดไทยข้าวสุดท้าย โอเค วันนี้ก็ต้องขอพักแค่นี้ก่อนนะคะกับช่อง Ozone OK นะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องโอโซนโอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย